บางทีเวลาไม่ตรงบ้างโอกาสไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเรื่องด้วยอะไรเงี้ยก็ปีที่แล้วก็มี The Pool แต่อันนั้นก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยคือฉีกจากตรงนี้ไปเลยแต่มาปีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออ ก็ดีนะที่แบบว่าเราได้กลับมาเล่นหนังที่เป็นแบบหนังรักโรแมนติกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เล่นมานานอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แล้วก็ด้วยความที่อย่างที่บอกคือเราต้องไปเจอกับเด็กซึ่งเหมือนกับว่าห่างกับเรา 20 ปี มันดูเป็นอีก generation หนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยก็ความน่าสนใจที่ผมรู้สึกว่าเมื่อ2 generation มันมาเจอกันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
การแสดงกับน้องพลอยมนเป็นไงบ้างคะได้อายุอะไรต่างๆด้วย character
ครับก็จริงๆผมว่าคือเวลาที่ผมไปอยู่กับเด็กๆผมก็จะอ๋อเดี๋ยวนี้เด็กเขาแบบ เขาคุยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือใช่เหมือนเปิดโลกคือตัวจริงผมก็เปิดด้วยนะไม่ใช่แม้แต่ในตัวละครอะไรเงี้ยเพราะว่า
เหมือนเปิดโลกอะพี่
เวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วเวลาเขาคุยกันมันจะแบบ เขาพูดกันเป็นแบบโป้งชื่นเป็นมุกหมดเลยแล้วเขาก็หันมาถามผมว่าแล้วผมก็จะตอบไม่ได้ผมจะเงียบ ก็พี่ต้องตอบแบบนี้อ๋อโอเคโอเค
ต้องรับมุก
ใช่ต้องเรียนรู้ที่จะแบบว่าอ๋อโอเคอะไรเงี้ยแต่พอแบบพอหยุดกองไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาเริ่มหันมาลืมละ <laughs> ตอบไม่ถูกอะไรเงี้ยก็แบบอ๋อเออก็สนุกดี
เหมือนได้แบบว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
10 ปีที่หวนกลับมากับหนังรักมันยังไงบ้างพี่ หลายคนคาดหวังนะ
<laughs> ก็อยากให้ดีแหละจริงๆแล้วเราทำงานอ่ะก็แน่นอนอยากให้คนชอบอยากให้คนมาดูเยอะๆอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่อย่างตัวพี่เคนเอง
คือจริงๆคนก็ถามเยอะแต่ผมก็บอกคือผมอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากให้หนังไม่ได้ตังค์แน่นอนเราอยากให้หนังได้ตังค์แต่ว่าเราเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดกดดันในการทำงานไหมไม่เลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมก็จะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามัวแต่คิดว่าหนังเรื่องนี้จะได้ตังค์ไหม ถ้าเราเล่นแล้วมันจะเป็นหนัง100 ล้านไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเราเอาตรงนั้นเป็นตัวตั้งปุ๊บเนี่ย ก็จะอาจจะไม่ได้เห็นผมเลยในการทำงานเพราะว่ามัวแต่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จเรื่องรายได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เอาตรงนั้นมากดดันก็คือทำในสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยเรามีทางที่จะทำได้แล้วเราสนุกกับมันผมก็ทำเต็มที่แล้วก็หวังว่า ก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
<laughs> อย่างประสบการณ์ของเราในการทำงานที่ผ่านมากับมาร่วมงานกับน้องๆคน
<laughs> ครับ
เกือบจะเด็กใหม่แล้วอะไรเงี้ยเป็นไงคะมันต้องปรับอะไรหรือว่าต้องยังไงบ้าง
ครับ <clears throat> ก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้ว ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่าคือผมโตกว่าไม่ได้หมายความว่าผมรู้ทุกอย่างบางอย่างผมก็ไม่รู้ผมก็เรียนรู้จากน้องเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า มันดีเนอะเราก็ได้เจอเด็กในรุ่นนี้เราก็ได้มีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอในขณะน้องเขาอาจจะได้อะไรจากผมเหมือนกันที่ว่าอ๋อในฐานะที่ว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาจะมีความสดความใหม่ที่ว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้มีตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
ป่าดันไหมคะเรียกว่าเป็นป่าดันไหม
ครับ
หรือเรียกลุงดัน
ดันได้ก็ดี จะดันให้หมดทุกคนเลย
แต่หลายคนก็มองว่าพอเวลาจะผ่านไปหรือจะเจอกับเด็กใหม่ขนาดไหนแต่พี่เคนก็ยังเป็นพระเอกหนังอยู่
พี่ก็ยังเป็นพระเอก
<laughs> ครับ ก็ พยายามครับพยายาม <laughs> ไม่หรอกก็คือเราก็นี่แหละเราก็อย่างที่บอกคือ มันเป็นอาชีพนักแสดงคือเราก็ ตราบใดที่เรายังเหมือนกับตั้งใจทำงานอยู่เรายังรักมันอยู่เรายังอยากทำอยู่ เราก็พยายามทำให้เต็มที่คือเราอยู่ตรงนี้มา นานแล้วล่ะคือถ้าเราไม่ตั้งใจทำงานไม่อะไรเงี้ยคนก็คงไม่จ้างผมละแต่เหมือนว่าเราอาศัยเรื่องวินัยในการทำงานเรื่องตรงนั้นมากกว่า
อย่างนี้ต้องเป็นบทพระเอกเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ก็คือเอางี้ใช้คำนี้ ก็ต้องเป็นตัวเมนไง
ค่ะ
อ่าใช่เพราะว่าถ้าให้ไปเล่นแล้วมันไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะไปเล่นทำไมแต่ว่าอย่างน้อยแน่นอน คือพระเอกไม่พระเอกไม่รู้แต่ว่ามันต้องเรื่องมันต้องมีเราต้องมีเรื่องให้มีบทให้เราเล่นใช่ครับใช่ครับ
ถ่ายทอดเรื่องราว แล้วเราก็ไม่ได้กลัวว่าเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงจะแบบ
โอ้ยเขามาจนไปถึงไหนแล้วผมโอ้ยเขาเด็กรุ่นใหม่เขาเกิดมาเยอะแยะแล้วครับซึ่งจริงมันดีอยู่แล้วอะสำหรับวงการมันก็ต้องมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ทุกคนมานั่งดูแต่ผมเขาก็เบื่อตายอะไรเงี้ยแล้วก็มันคนละวัยกันอยู่แล้วอะผม40แล้วครับ42แล้วจริงๆในเรื่องนี้เด็กกว่าผมอีก <laughs> เด็กรุ่นใหม่เขาโอ้ยเขาก็มันคนละรุ่นกันอยู่แล้วครับ
ค่ะพี่เคนค่ะเรื่องน้องๆบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะในช่วงวัยเริ่มโตกันมากขึ้นแล้ว
ครับ ครับก็คนโต11แล้วแล้วก็คนเล็กก็9ขวบก็
ค่ะ
เพิ่งย้ายโรงเรียนไปอยู่โรงเรียนใหม่แล้วก็มาประมาณสักเทอมหนึ่งละก็ตอนแรกก็เป็นห่วงกังวลเหมือนกันเพราะว่าไปเจอสังคมใหม่ๆที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ก็เขาก็เหมือนกับว่าปรับตัวได้ดีแล้วแล้วก็เริ่มตัวเริ่มมีเพื่อนเยอะแล้วก็ happy แล้วก็มีความสุขที่จะไปโรงเรียน ก็หายห่วงครับก็น่าดีใจกับเขา
อย่างช่วงวัยรุ่นคุณพ่อห่วงอะไรหรือต้องแบบ
เริ่มสาวๆ
ประกบอะไรไหมคะ
จริงๆจริงๆยังคนโตเพิ่ง11ผมว่าอาจจะเร็วๆนี้แหละอาจจะสัก13 14อีกสองสัก2 ปีมั้งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยัง ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ในความรู้สึกผมนะแต่อาจจะมีเริ่มแบบนิ่งๆบ้างคนโตแบบ ตัวแข็งๆบ้างอะไรเวลาแบบไปฟัดเยอะๆก็จะเริ่มแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่
แอบมีโลกส่วนตัวแล้ว
ตัวเล็กก็ยังอ้อนเหมือนเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องคุยกับลูกชายหรือว่าต้องให้ความสนิทสนมกับลูกชายเยอะมากค่ะแบบด้วยความที่เราเป็นผู้ชายด้วยกัน
คือ ใช่ก็จริงๆแรกเลยอ่ะตอนนี้ยังไม่มีลูกอะผมชอบเด็กผู้หญิงอยากมีลูกสาวแต่พอถึงตอนเนี้ยพอตอนนี้เรามีลูกชายจริงๆกลายมาอุ้ย เออจริงๆแล้วมีลูกชายดีนะเพราะว่ากลายเป็นว่าแบบ คือผมมีเพื่อนเลยอ่ะแล้วก็ผมเวลาเราเห็นเขาเราก็จะเหมือนกับว่ามองย้อนตัวเองกลับไปว่าเออเราก็เป็นแบบนี้นะแล้วก็รู้สึกยิ่งโตยิ่งรู้สึกว่า ผมดุเขาน้อยลงจริงเด็กๆผมจะค่อนข้างแบบเคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัยอะไรเงี้ยนะครับแต่พอตอนโตก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าเราคือระเบียบวินัยมันต้องมีแต่หมายความว่า เราอยากให้เขามาแชร์เรื่องต่างๆกับเราไม่งั้นไม่อยากให้เขากลัวเราจน ไม่กล้าเล่าอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างเขาก็จะมีเรื่องอะไรมาเล่าเออพ่อที่โรงเรียนนะเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออเออนั่งฟัง
เราก็ต้องคอยบอกให้ลูกมาแบบคุยกับเราเหมือนเพื่อนอะไร
อย่าง
ใช่ใช่ครับคือเขาไม่กลัวเราก็โอเคครับ
อย่างนี้
อย่าง
กล้าที่จะแชร์เรื่อง
อย่างเขาเริ่มโตขึ้นมีสังคมเพื่อนมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่เคนเป็นห่วงอะไรในน้องคุณน้องคุณไหมคะ
จริงๆยังนะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยก็เริ่มมีไปบ้านเพื่อนเพื่อนมาเล่นที่บ้านแต่กับเราก็คือรู้จักกันหมดทุกคนไง คนที่มาเราก็จะรู้จักพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงกับแบบว่า ผมว่าอย่างที่บอกอะตอนนี้มันยังไม่มาแต่อีกพักนึงไม่แน่เราไม่รู้หรือสัก10 17 18อะนะหรือ15 16อะเริ่มอาจจะไปแล้วแบบ
อีกแบบหนึ่ง
ไปไหนอีกแบบนึงอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็ยังเหมือนกับว่าเขายังต้องการผมอยู่อะเขายังแบบพ่อพ่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กับเด็กผู้หญิงนะคะ ถ้ามีมาพูดคุยหรืออะไรเงี้ยเขามีปฏิกิริยาอะไรบ้างไหมคะหรือมีมาคุยให้ฟังไหมคะพี่
ยังไม่มีนะผมไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาไม่กล้าเล่าหรอกแต่ว่าก็จะมีแค่แบบ เขาเล่าถึงเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขา แอบชอบกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าผมก็เอาแล้วน้องคุณอ่ะน้องคุณยังไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยเอ๊ะหรือลูกโกหก ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่รู้ครับ
แต่เราก็เรียกว่าให้เป็นไปตามวัยไม่ได้ห้ามกฎเกณฑ์อะไร
ใช่ครับไม่ได้ห้ามก็ต้องไปตามนั้นแต่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกคือ ถ้าเขาทำอะไรแล้วคือเด็กเขาต้องลองผิดลองถูกเขาทำผิดได้แต่ว่าถ้าเขาแชร์เราได้เขาคุยกับเราได้มันย่อมดีกว่าที่เขาไม่พูดกับเรา
ปลายปีจะมีแผนพาครอบครัวไปไหนไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับไป <laughs> ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นที่บ้านไปบ้าน ไปนานไหมคะรอบนี้พี่เขาดาวน์ที่นู่นเลยหรือไง
ก็ประมาณสัก2-3อาทิตย์นะครับน่าจะเพราะว่าเด็กๆปิดเทอมพอดีก็คงไป โอเคขอบคุณมากเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ